น้องมื้อนี้มาทำครัวนอกบ้าน มาลองเบิ่งบรรยากาศ ได้ล่ะ เก้าอี้ลงมาเลยเนาะ นี่ซื้อหมูมานี่พี่น้อง ซื้อหมูมา มาอยู่กับบรรยากาศเบิ่ง ข้างหลังนี่ เป็นป่าๆเลยพี่น้องมา เอาเก้าอี้มาวาง อึด โอ้ วางไว้ก่อน เป็นไงพี่น้อง ว้าวอยู่เด้ ว้าวไปทำงานพี่น้อง มีดกะ หาก็เห็นเอามีดโต้ไปเลยพี่น้อง มีดโต้ไปก่อน อืม เก้าอี้เพิ่นก็ดีดีดอก อวยต้นเต็นต้นเต็นอยู่ หลังบ้านมันก็ร้อน ลมแห้งแห้ง ครัวจำเป็นพี่น้องครัวจำเป็น ครัวหลังบ้าน ด้านพุ่นก็จะเป็นดังไฟกองไฟอยู่พุ่นพี่น้อง ที่แรกว่าสิหั่นอยู่ในบ้าน เฮ้ย มา อยู่ข้างหลังบ้านเบิ่งจักคราว พี่น้องบ่ทันเคยเห็นหลังบ้านจ้ะ ดู โอ้แม่ง ตุ้ยโลน เอาหั่นแบบนั้นบายมือเจ้าของซะเนาะ อ้ายมาแล้วบ่
มาแล้ว
มาแต่ไสล่ะ
มาไปเอาแก๊สไป ให้ลุงพรเติม
เอาแก พี่มาอยู่ทางนี้ พี่น้องบ่เห็นนำดอกว่ะ
นั่งเล่นโทรศัพท์ในเรือน
เอา แก๊สไปเติมบ่
เออ มา
เพิ่นเห็นบ่
เห็นเนาะ
ผู้ใดยกซอย
ยกเอง
เอากุญแจวางไว้นี่ อ้ายไปเบิ่งหม้อนึ่งข้าวก่อนนะ
อ่ะ
มันสุกไป ไปยกมาให้แม่แหน่ เดี๋ยวแม่สิใส่ข้าวมันสิสวยก่อน
จักโมง
แปดโมงกว่า เดี๋ยวแม่สิไปทำงานแล้ว เอาตอนใหญ่ๆไว้โลดเอา ทอดจวดจ้าจวดจ้าให้เด็กน้อย ไว้ช่วงเพิ่นหยุดวันหยุดเสาร์อาทิตย์จ้ะ วันหยุด วันนี้มันเป็นวันอาทิตย์เนาะ ข้าวสุกไปอ้าย ยกมาแล้วบ่ ร้อนมือบ่ กอดตอนใหญ่ๆโลดเนาะ ตอนใหญ่หลายก็บ่อยากสุกเด้พี่น้องลมแหม ลม ลมแรง ไฟฟืนเพิ่นก็บ่ทันมีฟืนดอก เอาฟืนตามข้างบ้านนี่แหละ พี่น้อง ไม้ฟืน อืด โอ้ย มีดน้อยเราจักอยู่ไสดอก
ประมาณนี้ซุกนอกไปอ่ะ
สุกแล้วล่ะแม่ เอาข้าวเย็นไปใส่เทิงๆอยู่ว่างหั้น
มันเป็นขาวๆอ่ะแม่
แม่เอาข้าวเย็นไปใส่อยู่ว่างหั้น เพิ่นสุกแล้วล่ะ เอามา ยกได้บ่ล่ะลูก ไสล่ะ โอ้ เอาให้พี่น้องเบิ่งนำแหน่ข้าว
เอาหัวแต่หุงสุกครับ
เออ ข้าวนึ่ง ข้าวงามงามเดะ โอ้ย มันสิท่วม ไสแม่เบิ่งแหน่ ป๊าด คือนึ่งข้าวหลายแท้มื้อนี้เต็มฮวดไป
โอ้
ขึ้นบ้านเนาะ ทางนั้นเป็นประตูหน้าบ้าน เป็นประตูหลังบ้าน โอ้โอ้ ขวมซะเนาะ ส่ำนี้ล่ะ หลายโพด หลายโพด เอาตัวนี้เบิดก็พอแล้วนี่ อืม บรรยากาศคลิปก็บ่ได้ตัดต่อหรอกพี่น้อง ครีเอเตอร์จำเป็น วางกล้องหม้องใดก็วางไว้หม้องหั้นเลย มือกล้องก็คือมือกล้องเบียดพิงมันนะ <laughs> มีหม้องใดเบียดพิงได้เบียดพิงเลยพี่น้อง โอ้โอ้ อ้ายเอาน้ำมันกระทะลงมาให้แม่ แม่สิไปทำอาหารแล้ว เสร็จเรียบร้อยเนาะ ก็ยังเหลืออยู่ แล้วทีนี้ก็เอาไปล้างของนะจ๊ะ เนี่ย ตัวนี้ก็จะเตรียมหมัก เตรียมหมักหมู นี่หั่นแล้ว บรรยากาศหั่นหมูเสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ น้องพิมพ์ถือไว้ เตรียมเอาไปหมักนะคะ ไปเลย ไปล้าง ไปล้างมีดก่อน ไปเก็บหมูก่อน แล้วก็ล้างเขียงนำจ้า กดเบิ้ง
ก็เหรอ
มันเออไปแล้ว โอ้ เก่งเก่งเก่ง เออ
<laughs>
กระทะจำเป็นมั่งบัดที่นี่ มา
ตอนนี้กำลังทำกับข้าว
ก่อไฟจำเป็นเดะบาดนี้ บ่เคยเฮ็ด มันลำบากเนาะพี่ บ่เคยเฮ็ดแบบนี้ก็มาเฮ็ดเบิ่ง ว่ามันง่ายบ่ ไปเตรียมกระทะอันนั้นมาแล้ว เตรียมหยังล่ะ โอ้ ลมก็แรงล่ะพี่ ไฟก็บ่ติดจักเทื่อ มันสิร้อนบ่ มันสิร้อนบ่น้อ ได้กินบ่ ลุ้นลุ้นลุ้น ได้กินบ่น้อ ลำ จั่งซี้ล่ะ เคยตั้งแต่เฮ็ดใส่แก๊สนั่นล่ะ
ขอขอเห็ด
มาเฮ็ดจั่งซี้เบิ่งมันสิบ่แล้ว เบิ่งแม่สิไปเอาฟืนน้อยมาใส่จักหน่อย
แม่
มาอ่อยไฟขึ้น เอามาวี่เร็ว
อยากกินเหล้า
อยากกินแล้วจั่งใด เบิ่งบ่มีกันคักกว่า ดีบ่ เบิดแอดแลดแล้วน้ำมัน มีแต่หม้องจำเป็นน่ะนี่ดีมากมาก ระวังอันนั้นหมูหล่นเด้
ไฟมาแล้วไฟมาแล้ว ไฟมาแล้ว ไฟมาแล้ว ไฟมาแล้ว
ได้ยินเสียงหางฟืนบ่พี่น้อง เอาแม่ยุค่าใส่
อ้าวเข้าไป
อ้อยไฟ แม่ยุค่าไฟอ้อยไฟ ก่อน
นี่นี่ฮีโร่ฮีโร่
เออ วีวีวี พัดพัดพัด
ก็เริ่มไฟมาแล้วไฟมาแล้ว
ไฟมาแล้ว เอา
ยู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 
โอ้ ดีดีดีเตาจำเป็น ร้อนบ่บัดนี้ กำลังมาแล้ว จักหน่อยก็ร้อน สิทอดหยังก่อนระวังบ่ต้องฮอทดอก
ฮอทดอก
ฮอทดอก เดี๋ยวเบิ่งสถานการณ์ ทอดหมูก่อน
ดูเข้ากัน
ทอดหมู เนี่ยหมูก็ยัง
แม่อยากกินหมูไหนอะจิ
ลุกไปไฟน่ะนะ อืม เครื่องลมสิได้กินบ่เนี่ย คือบ่ฮ้อนจวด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 ขึ้น ทดสอบก่อน โอ้แสดงว่าร้อนอยู่ เอาลงเรียบร้อย แค่เทื่อเดียวก็มันแล้ว สวยเหรอไปนี่แม่ทำงานทันบ่เนาะ กับบรรยากาศ บ่เคยเฮ็ดก็ได้เฮ็ดเด้บัดนี้
โอ้ยหนูนั่งคัดคนเดียว
เฮ็ดได้ได้แห เพิ่นเคยสบายหลาย
โอ้ลุกแล้วลุกแล้ว
<laughs> เดี๋ยวดีใจว่าพี่อย่าว่าว่าสิกี่ดินไงใจ อย่าติงคิงแห้ง <laughs> มันบ่แม่นพื้นปูนเด้เนี่ย มันเป็น
คุณดิน
ดินเด้น่ะ เป็นพื้นดิน ดินสิใหญ่เขาบอกกับลูกสาว ลูกสาวไปคัดให้อย่างดี เอามาคนน้อง
นี่ค่ะว่าถึงที่ยืดข้อบ้านเลย
เอามาคนเบิ่ง
ทำคนเดียวแล้วเนี่ยแม่ทำไม่ติดแต่ลูกทำติด
เอามาคนเอาเดี๋ยวแม่สิไปเอาถ้วยชามมาให้
หนูเอาเอง
เอาเองยังไง ไปนั่ง ไปนั่งอยู่หันแล้วก็วี่วี่วี่ เอาผู้ใดสิเบิ่งกระทะแม่สิไปเอาถ้วย
หนูที่เอาถ้วย
ถ้วยอยู่ไส ถ้วยบ่มีดอกเดี๋ยว
นี่
มาคนไว้แม่สิไปเอาจาน มันเก่งนั่งหัน
ว้า
มันบ่ต้องกลัว มันสิบ่สุก บ่แม่นมันสิไหม้แม่สิไปเอามันสิลมพัด ไปนั่งอยู่ครับ เออจังซั่นล่ะคือเก่งแท้ ปาดไปคือแฮงแท้ คือดีแท้โอ้ มา มาเฮียงสิตัวจังสิ จังสิกิน <laughs> ถ้าบ่เฮ็ดจังซี่หอมจ้ะเนาะ
มันคือหอมแท้
หอมบ่ล่ะ
เอาก็ใช่เกลือใช่เหรอพูดดินี่
อย่ามาเบิ่งสิมาอยู่กล่องสิเห็นบ่
ไอพี่คือแบบล่าเยอะแม่
ปาดไอ้พี่เกินน้ำลายเลย
ไฟแรงลุกเลย แก๊สไม่ได้นอน
ลูกก็ยืนอยู่ข้างทางนี่ล่ะ ทางนี้เป็น โอ้ ไฟแห้งลมก็แห้งบัดนี้ โอ
ไฟ้อ้าล่มว้า
ลมแห้งลมแห้ง
หนูหนูพัดเองนะ แม่พัดไม่ติดแต่หนูพัดติด
แก๊สชนิดนี้แบบเตาธรรมชาตินี่ลดความแรงลง
บึงไกลทีหลัง
เฮ้ยพิมพ์เพราะว่ากล้องแม่ได้นั่น
ไกล
ไก่เย็นหันก็คือไก่
ย่าเดี๋ยวก่อนแม่ตกแม่ใช้คลิปหนู
มา สุกพอดีเหรอโอ้ยบรรยากาศ
ไกลมันสะดุ้งตื่นเลยเนี่ย
มาทอดหมูนำกัน
ได้บ้าง
อยู่แต่แบบสบายสบายหลาย
ทำอะไร ทำหางเลย
เห็นบ่พิมพ์
แม่ไก่บอก
เออเฮ็ดบ่ได้เด้ที่เฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
ทำอะไรอยากกินทำหางเลย
ดังไฟบ่ได้ดอก
นอนไม่อยาก
อยู่ลมแล้วก็ก่อไฟบ่เป็น
กลิ่นหอมมากเลย
เป็นหงุดหงิดหงุดหงิดเด็กน้อยสมัยใหม่
ไก่ไก่ แม่แม่แม่ทำอะไรกัน
ก็จะทำยากก็ต้องมาดูแล
คือหอมแต่ว่าคือจังปิ้งหมูอ่ะหมูปิ้ง
<laughs> ผู้ใดว่าแบบนี้ก็ต้องดูแลคือเก่าเพราะว่ากองไฟ
ปิ้งหมูอ่ะหมูปิ้งปิ้งหัวหมูปิ้ง หมูปิ้ง
กองไฟอันตรายคือกัน เคยใส่แฟลชแก๊สเปิดปุ๊บเปิดปุ๊บมันสบายอะนะ
อืม
ก็มาใส่แบบนี้ก็ต้องมาใส่แล่นหาฟืน แล่นมาวี่ควันอีกโอ้ ต้อง แบบนี้แหละรู้บ่
อย่าไปทำอ
สมัยคุณพ่อีคุณแม่
ก
ไม่พี่จะมาปาดควัน
สมัยตายายอยู่แบบนี้เด้นี่
โอ๊ย
ขอดูหน่อยจ้า
เฮ็ดได้บ่บัดนี้เก่งปานใดเลี้ยงลูกได้ใหญ่ปาน
แล้วลูกก็เคยเขียนแล้ว
บ่วิถีเรา สุกได้กินหอมหอมคือกันล่ะ เอาขัวเลย <laughs> ระบบขัวขัว
ต่อไปก็ลูกชิ้นทอด
ลูกชิ้นจั่งใดพากันใส่น้ำมันหมูจนว่าเบิดใส่น้ำมันพืชหมดแอดแลด จั่งใดต้องใส่ให้หลายหลาย
ทอดลูกชิ้นเลยก็ได้
เดี๋ยว ลูกชิ้นหม้อใหม้ดำปื้อปื้อหรอ
ใครแต่เหลือไม่เหลือจะของ
พากันเฮ็ดไฟแรงกระทะรอบข้างก็จะดำดำ
เนี่ยปัดเอาตัว
ถ้าไฟแรงกระทะก็จะดำ
ตัว ป้าแล้วตกแล้วตกแล้ว ต่อไปก็ตั้งใจกรอกไปสิ
ใส่กรอกมันตุบตับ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 อยู่น่ะ
ตัวนี้มันเป็นฮอทดอกติ
ลูกชิ้น
ไปอ่านเบิ่งเป็นหยัง
มันเป็นลูกชิ้นอัดใส่ไก่
เบิ่งอ่านสี่ซองกล่องก็มี
ว่าอ่านอยู่น่ะมันก็เป็นลูกชิ้นอัดใส่ไก่อะน่ะฮอทดอกอ่ะ
อ่านดูนี่ไงฮอทดอก ฮอทดอกอีสานบอก
พออ่ะ
เป็นฮอท ดอกอะไร ฮอทดอกตัวนี้แพงเลยนั่นน่ะของอะไรยี่ห้ออย่างดี
ฮออฮออทอ
เอออ่านออกบ่
ดอ ก็ดอก ฮอทดอกจริงด้วย
หอมเลยเนาะ เตาฟืนเฮาก็
ซออะ
ทำกินได้คือกันแต่ว่า
ตัวใจ
ควันไฟเริ่มดับละ บ่
เร็วพ่อ พ่อ
บ่บ่บ่จุไฟเลยอยู่แบบเดิมๆ
พ่อได้แล้ว
สุกแล้วสุกแล้วเบิ่งพี่น้องเอาให้เบิ่ง
อาชีพนะ
สุกแล้วเอามาชิมเบิ่ง
เนี่ย
เอาเอาไปชิมดู
เอากินไข่กรอกเย็นเย่
เอาหยิบไปชิมเบิ่ง โอ้ไปกินใส่กรอกดิบบ่ บ่ทันได้อุ่นเด้
อ่ะขอชิม
โอ้ร้อนร้อนร้อน เอาไปชิมเบิ่ง
แต่ไก่มันสุกแล้วด้วยล่ะ
เออเออเออ ฟาดไฟตัวนี้ฮ้อนแห้งเด้จังค่อยสิมีความ
ช้อน
ชิมมันก่อนอือหือ
ขอยืม ช้อนก่อนขอยืมช้อนก่อนหน่อย
เค็มกำลังดีไอ้ให้น้องชิมดู
เนี่ ย
อืม แซ่บ
แซ่บไหมล่ะ อืมตัวนี้จะหอมกว่าเตาแก๊สเด้
อืม
เพราะว่าจากธรรมชาติ
บ้า
เนื้อจนว่าเหลืองเหรอ
กินปลาร้า
เหลืองกรอบแล้วนะคะ
ปลาร้าน้ำจับ
นั่นนั่นนั่นใบอันใบไม้เจ็บหูลงมาน่ะ เป็นใบหยังล่ะเป็นใบมะขามเนาะ
เอาใบมะขามมาใส่ไหน
สุกแล้วเด้นี่ ขอบคุณพี่น้องที่มารับชมนะคะ
ไลฟ์สด
บายบายเด้อจ้ะได้ครบเวลาแล้วน้องพิมพ์เอาออกให้แม่หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่พา เอาตัวนี้ออกก่อน
แล้วก็โชว์เป็นปกคลิป
เสร็จแล้วเนาะ ถ้ารับประทานได้แล้วอริมอร่อยมากเลย
อืม ควันเอาตา
คุณทุกคนที่มาช่วยงาน ทำกับข้าวแบบจำเป็นของเรา
ไก่บอก ไม่ตาไม่หลับ
แบบแก๊สหมด
โอ้ย
โอ้ยเป็นว่าเด้ ตกลงไปหันก็จะเป็นดินเด้พี่น้อง <laughs> บ่คือบ้านเฮาเป็นปูนเด้ เอาเอาไปไว้รับประทาน
ใครเคยตกกระทะบ้าง
ใครจะทำอะไรต่อก็มาทำนะคะเพราะว่าไม่มีแก๊สเราจำเป็นบ๊ายบายขอบคุณที่มารับชมเด้อจ้ะวิถีแบบบ้านๆ
ฮอทดอก ฮอทดอกเร็วๆฮอทดอก